แรงแบบนี้เป็นล่มได้เลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้อยู่กับช่องลูกอีสานอ้อยต้อยครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาปลาครับผม กับช่วงฤดูแล้งหลังสงกรานต์ครับ นี่ครับผมหมายเป็นหมายห้วยหมายคลอง หมายนี้อยู่ติด ถนนครับผม อู้ทางผมสิเป็นถนนครับ อยู่ไกลๆ เป็น หมายมหาชนเลยเหรอครับผม เพราะว่าหมายที่แบบ รถจอดแล้วก็ลงมา ย่างลงมากับพ่อไม้นี้เลย นี่ครับสภาพไม้ เบิ่งว่าสิมีป่าบ่มื้อนี้ผมพามายิงปลาครับมาเลาะยิงปลา กับไม้แบบนี้ครับ เดี๋ยวติดตามชมนำกันครับว่าผมสิหมานบ่มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องได้ปลาไปอยากไปกินบ่ นี่ครับบรรยากาศดีครับผม น้ำห้วยน้ำคลองบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาแต่ว่า สภาพอากาศก็ แบบ อยากร้อนแน่เพราะว่ามันประมาณ 10 โมงกว่าแล้วครับผมมานี่10 โมงกว่า ก็โอเคครับเดี๋ยวลุยเลยครับผม อุปกรณ์เฮาก็ประมาณนี้ครับ เบิ่งว่าสิหมานบ่เนาะ บ่มีหอดโฮมครับพี่น้อง นี่ผมสิเบิ่งจุดนี้ก่อนเพราะด้านล่างนี่มันมีเหาะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ครับมีเหาะไผ่ เรือป่ามันเข้ามาลบมาหลีอยู่นี่ครับผม นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ยอมห่อนครับ ยืนตากแดดด้วยครับหมู่นี้ มันมีต้นไม้ให้ขึ้นให้ นั่งพักเลยครับผม แต่ว่า ผมว่ามันเป็นตะมีป่าซั่นเด้หมู่นี้ตะมีป่า บ่อปลาข้อกับปลาชะโดแล้วครับไม้แบบนี้ โอเคครับ ใส่เส้นเดียวครับผม มือนี้ใส่ยางเส้นเดียว แต่ว่ากะ ตัวใดไกลแท้ๆก็สิ คือสิบ่ได้ยิงครับ ยิงไกลๆเอา ตากแดดครับมื้อนี้โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนี่ซะก่อนครับคันบ่คือเราจึงหา หม่องที่มันมีห่มมีหยัง หม่องนี้เป็นเหาะเลยครับพี่น้อง หามีพวก มะหลี่มาสอนอยู่ ขึ้นไม่เห็นจักหน่อย โดนครับ น่าจะโดน โดนบู นี่ครับ ผมยิ่งถืออยู่พันอยู่ข้างล่างครับ เป็นบักไล่ครับผม หรือว่าปลาโดครับ นี่ครับพัน อยู่ด้านล่างเที่ยวขึ้นได้บ่บุ เดี๋ยว ตอนเอาขึ้นนี่ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน อาจจะได้ลงไปในน้ำบ่จัก ผมก็บ่ได้เอาอัน <laughs> กันน้ำมานำแนวกันน้ำมานำ โอ้ตัวงามอยู่ พี่น้องตัวงามอยู่ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยมันหมดแห้งยักหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยนึงตอนเอาขึ้นครับ ตอนเอาขึ้นมาทั้งโคกแล้ว เพราะว่าตะฟังมันสั้นแห้งครับผม โอเคครับ ครับผม เดี๋ยวใส่อันนี้อันใหม่ด้วยครับผมอันนั้นมัดไว้ก่อน โอ้ของบักยังคัก มันเป็นนั่นเหาะไผ่ครับผมกอไผ่มันหักลงไปเนาะ ของ เดี๋ยวปล่อยมาหันก่อนครับแต่ว่ามั่นใจครับว่าถือ เต็มเลยล่ะ เดี๋ยว ถ้าเขาลงไปเดี๋ยวมันสิตื่นครับปลาตัวอื่นมันสิตื่น ไว้ซะก่อนเนาะแต่เบื้องต้นเอาขึ้นเที่ยเดียวพุ่นละครับผม อันนี้เดี๋ยวติดตามชมกัน ไม้ มันงามครับ มีชะโดอีหลีครับ ขึ้นน้ำหลายตัวอยู่โอ้ เสียดายแดดฮ้อนครับผมตอนนี้แดดเริ่มออก เริ่มฮ้อนครับ เดี๋ยวผมจะ อยู่ใต้ห่มนี่ครับห่มไม้ห่มนี่เดี๋ยวตัดหญ้ามาบังนี่จักหน่อยครับ เพราะว่าแดดมันมาจังซี่ครับผม แดดมันเข้ามาจังซี่เดี๋ยว จะนั่งอยู่นี่แหละครับผม เมื่อกี้เขา ยิงอยู่จุดนั้นเนาะ ผมก็มัดไว้หัน มันตื่นแล้วครับตัวอื่นมันตื่นแล้วบ่กล้าเข้าแต่ว่าทางผี มีหลุ่นอยู่ โอเคครับผม บ่ปลาคอกะ บักไล่แล้วครับหรือว่าจะโดนละ อาจจะเข้าครับ เพราะว่าเห็นมันขึ้นจิบน้ำหลายตัวอยู่ครับผม ใส่สวยๆครับอยู่บ้านก็ฮ้อนครับพี่น้องช่วงนี้ ก็เลยออกมาหาเหรียญทงเหรียญท่าพี่ละ หาอยากหากิน กับมือวันหยุดครับ มือพักผ่อน โอเคเดี๋ยวติดตามชมต่อครับ สิมีโอกาสขึ้นมาให้เฮาได้ เห็นโตอีกบ่ เดี๋ยวผมเฮ็ดโฮมนี่ก่อน ดีอยู่เอาลูกมาสองอัน อึ๊บ อู้ลงไปตัดหญ้าข้างล่างครับ เดี๋ยวนี้ว่างไว้นี่ก่อนเนาะ คุณครับ หาหญ้าคุณละมา โอเคครับเดี๋ยวผมไปตัดหญ้าก่อน ครับผม โอเคครับนี่ ได้หญ้ามา จักหน่อยบังแดดครับแดดฮ้อน พี่น้องครับแดดฮ้อนแห้ง เดี๋ยวเขานั่งอยู่ต้น ใต้ห่มไม้น้อยๆนี่แหละครับผม เบิ่งข้างหน้านี่ครับเพื่อมันขึ้นเนาะตรงนี้จะเป็นพวก สลายหางกระรอกครับ เพื่อมันมีป่ามันอยู่ใต้สลายแล้วมันขึ้นมาหายใจขึ้นมาจิบน้ำครับ เดี๋ยว ลองเบิ่งซะก่อน ตัวนั้นเขาก็ปล่อยไว้ให้ละ ลงไปเอาอะไร จากผมสิถ้าลงไปผมว่าเปียกแน่นอนครับเดี๋ยวรอมันเบิดฤทธิ์ก่อน มันยังแห้งดีอยู่ โอ้ยขึ้นอยู่ไกลครับ ขึ้นจิบน้ำอยู่ไกล ไม้นี่ก็ ไม้มหาชนนั่นแหละครับผม แล้วแต่จังหวะผู้ใดเข้ามากอะ สิหมานบ่หมานสิพอโตบ่พอโตเนาะ ตรงหันนี่ผมจังหวะมัน ได้เห็นโตพอดี มีโตครับ ไม้นี่มีโตอยู่ เห็นขึ้นจิบน้ำอยู่ เผลอๆใส่ 4ใส่5นี่มีครับหมักไล่ครับ หรืออาจจะ ใหญ่กว่านั้นก็อาจจะมีเพราะว่าไม้นี่น้ำบ่แห้งจักเที่ย แต่ตอนนี้ผม จอบเบิ่งอยู่นี่ ผมว่าน่าจะ มีพวกปลาคอปลาชะโดครับพวกปลานิ่นปลา ประเภทปลายินพืชน่าสิ ยากอยู่ครับไม้นี่ น่าสิยากอยู่ บ่ค่อยมีครับ เพราะว่ามันบ่แม่นไม้เขื่อนไม้อ่างครับ นี่มันเป็นไม้ห้วยไม้คลอง ฮ้อนคัก ผมพกน้ำมานำ2 ขวดครับ อากาศฮ้อนขาดบ่ได้เด้อครับพี่น้องน้ำ ไปท่งไปท่าก็อย่าลืมน้ำครับผม เป็นลมเป็นแรงได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม ถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งเนาะ เป็นแบบใดเฮา มือนี่แต่ที่แน่ๆเฮาห้องทองไว้แล้วตัวนึง แต่ว่าประท่านเอาขึ้น โอเคครับ อากาศร้อนจัด หาจุดใหม่ครับผม เมื่อกี้ผมนั่งเบิ่ง พักนึงล่ะ มันบ่ยอม ขึ้นเลยปลา มันอาจจะตื่นตัวนั้นตัวผมมัดไว้ผมบ่ทันได้เอาขึ้นนะครับผมมัดไว้หันละ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีก แถวนี้ก่อน นี่ห้อยเขาเจ้าปลูกมันครับ ดูการปลูกมัน อุ้ย หน่อไม้ไหมหน่อไม้น้อย แหนงหน่อไม้กำลังแตกครับนี่ หน่อไม้นี่ กอไผ่ บางปงครับ หลังจากฝนตกลงมา2 เทีย 3 เทีย เดี๋ยวเบิ่งจุดใหม่ครับผม จุดนี้หมุนออกมาเลย แสดงว่าบ่ท่านมีคนเข้าครับตรงนี้ เป็นโฮมไผ่ มีโฮมจักหน่อย เพราะฉะนั้น ห่อนเกิน นี่ครับ ด้านล่างนี่ละเราจะเบิ่ง น่าสนใจ แต่น้ำขุ่นไปหน่อยครับผม แสดงว่ามีห้อยคนมา หางุมหอยตึกแห ตึกแหน่าสิบ่แม่นครับเพราะว่า จอกแหนหรือว่าสาลายหางกระรอกเต็มเลย น่าจะเป็นงุมหอย โอเคครับผม ครับผม ตอนนี้เรามานั่งอยู่ใต้ กอไผ่ครับมานั่งอยู่ใต้กอไผ่ อาศัยห่มไผ่ครับผม อาศัยห่มไผ่อยู่ อากาศร้อนครับผมตอนนี้ ก็ ประมาณเที่ยงครับผม ผมออกมา 10 โมง ครึ่ง 41 โมงออกมาผมก็ ยืนเบิ่งจักคราวหนึ่งผมก็เห็นปลาเลยครับผมมันขึ้นมาจีบน้ำพอดี ปลากะ ผมคิดว่ามันน่าสิไข่ครับมันเริ่มสิไข่หรือว่าเริ่มสิเข้าคู่แล้วปลา เพราะว่าฝนมันตก2 มื้อ 3 มื้อก่อนหน้านั้น เพราะว่าสีตัวปลามันเริ่มเปลี่ยนจักหน่อย ผมเบิ่งออกสีมันออก ลายมันออกเปลี่ยนครับผม ก็ได้ตัวใหญ่อยู่ครับ ผมว่าน่าจะ3กว่าอาจจะ4พุ่นละผมบ่แน่ใจคือกันแต่ว่ามันใส่ตัวใหญ่อยู่ เบิ่งอยู่ในอันกล่องมันอาจสิตัวน้อยครับ แต่จากผมยกเบิ่งนี่ผมคิดว่าน่าจะเกือบๆ4พุ่นละโอเคครับเอาได้ตัวเดียวอยู่ เดี๋ยวเบิ่งจุดนี้ครับ จุดนี้นำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจุดนี้ก็ผมนั่งอยู่ใต้ร่มไผ่ละเดี๋ยวนี้ ยังบ่ทันได้เห็นปลาขึ้นอยู่ แต่ก็เป็นตะคืออยู่ครับ เพราะว่าเหลียวเบิ่งแล้วเหลียวเบิ่งจุดที่ผมนั่งนี่ มันค่อนข้างจะ เหมือนว่ามีปลาเข้ามาหลบอยู่ใต้ร่มไผ่ครับ เพราะว่าด้านนอกมันแดดครับ แดดแห้ง เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผมสิเป็นแนวใดเนาะโอเคครับ ครับผม นั่งได้สักพักหนึ่งนะครับผมบ่มีปลาเข้าเลยหม้องนี้จังว่าปลาน้อยมันหลายน่ะ สังเกตเบิ่งปลาสร้อยเป็นฝูงเป็นฝูงเลยหม้องนี้ปลาใหญ่บ่เข้าปลาใหญ่มันไปอยู่หม้องพุ่นหม้องมันแดดๆพุ่นโอ้คนก็มันมีฮ่มอยู่เนาะร้อนครับผมหม้องจั่งซี้เพิ่นบ่เข้าไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม้องมันแดดพุ่นละจะคราวหนึ่งเผื่อมันฟุกพ้อมันสิเห็นนี่คราวเดียวมาโลดเด้ครับ อันโตปลาก็ได้มันนั่งอยู่ในฮ่มหม้องดีๆจั่งซี้นั่งอยู่3 ชั่วโมงก็บ่เห็นพอโตไป ผมพาไปหม้องแดดพุ่นละจะคราวหนึ่งเนาะแล้วก็บ่คือก็กลับเท่านั้นตัว เพราะว่าได้มาแล้วตัวหนึ่งก็ใส่ใหญ่กินก็บ่เบิดดอก ตัวใหญ่ปานนั้นโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหม้องแดดๆครับใหญ่ไม้ครับผมไม้นี่จุดนี้บ่คือแล้วครับผมเอาขึ้นมาแล้วครับ ตอนนั้นเอาขึ้นผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่ามันเป็นเหยาะไผ่ครับปลาคือยังปลาแบบกำลังจะเข้าคูหรือว่าสิเป็นปลาไข่ปลาลูกคอกนี่ครับผมเพราะว่าฝนตกลงมาทางบีฝนตกอยู่ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อติดต่อกันปลามันอาจจะเริ่มเข้าคูแต่ผมเห็นโผล่ขึ้นมามันก็ซัดเลยแหละครับผมเห็นโผล่ขึ้นมาจิบน้ำเนาะผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นลักษณะใดปลาอันเข้าคูบ่เข้าคูเนาะนี่ครับเข้าช่วงต้นข้อพอดีครับตัวนี้ประมาณ 3 โลครับ3 โล 3 โลกว่าพุ่นละ อุ้ยเมื่อยครับพี่น้อง ผมลงไปอัน ถางฟันไม้ไผ่ครับเหาะไผ่แล้วก็มันของเนาะ แล้วก็ ยกขึ้นมาครับแต่ฟังมันก็สั้นนะ โอเคครับผมนี่ผลงาน เดี๋ยวติดตามชมต่อครับเดี๋ยวขอนั่ง พักอีกจะข้าวกันครับผมไปนั่งหาจุดนั่งเนาะเบิ่งว่าเขาสิมีตัวเพิ่มบ่ เมื่อกี้ผมไปนั่งจุดนั้นมันบ่มีตัวขึ้นเลยครับเพราะว่ามันอยู่ไกลตัวนี้ ตัวนี้มันดินครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาเอามันขึ้นครับ โอเคครับผมมัน เสียดายเนาะครับเนาะ จุดนี้คันมี ต้นไม้ต้นนี้สีใหญ่จังหน่อยนั่ง ติดตะฟังนี่ก็สิดีอยู่ ไม้งามเลยครับแต่ว่ามัน หม่องคนอยู่นี่แปลนพ้นนี่ มันมองจังซั่นก็เป็นกอไผ่ ก็งามอยู่แต่มันเข้าบ่ได้มันรกแฮงครับมันเป็นไผ่ที่น้ำ ใหญ่ๆครับน้ำคมๆเลย แต่ทางพุ่นเป็นผักตบชวาหลายๆผมบ่ทันได้เคยไปอยู่ ไม้นี่ผมกำลังมาเที่ยแรกรอบหน้าเดี๋ยวพาไปพุ่นดอก ทางพุ่น ห่มหนึ่งห่มหลายสอง ถ้าหม่องใดมันมีปองที่ว่าให้ปลาขึ้นมาจิบน้ำ ผมว่าสิได้ สิมีโตอยู่ พุ่นทางพุ่นทาง นกไก่หน้าห้อง มีหม่องนี้แหละครับที่มันโล่งที่มันแปลน แล้วมีสาลายอันนี้เป็นสาลายหางกระรอกเนาะ เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเต็มเลย ก็คิดว่ามีพวกชะโดมีพวกปลาคอแน่ แต่คนมันยืนถาบ่ไหวมันร้อน คุณ ขึ้นน้ำอยู่พุ่นครับพุ่น อยู่ฟังทั้งพุ่น ขนาดต้นไม้ต้นนั้นครับผม เหมือนกับว่ามีห้อยคน ขึ้นอยู่เด้ แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบว่าบ่มีใบครับมันแห้ง ต้นไม้แห้ง ขึ้นไปก็ย่านงาผ้าหักลงมา มีอัน หม่อง กอไผ่นะครับ เป็นตะคือ หนึ่งมันมีโฮมไผ่ซอยเฮานำ สองเฮาก็นั่ง ในโฮมไผ่ล่ะนั่ง หาจุดนั่งดีๆแต่ต้นไม้ต้นนี้มันบ่เป็นตะนั่งใบไม้ก็บ่มีบังแดด สองงามันแห้งงามันผุอาจจะพาเฮาหักได้ พุ่น น่าจะมีโตทางพุ่น แต่มื้อนี้ก็ เฮามาลงจุดนี้ก็ ผมเห็นปลานี่ ที่จริงแล้วนะผมเห็นปลาอยู่สองเที่ยเนาะ ผมมาถึงปุ๊บผม กำลังเตรียมอุปกรณ์ผมเห็นปลาแต่มันบ่ทันมัน มานี่พอผมขึ้นสายขึ้นกล้องเรียบร้อยแล้วก็ ยืนพักหนึ่งก็เห็นโตเลยครับ ขึ้นมาจิบน้ำ ปลาน้อยหลายเด้ครับ เป็นฝูงเป็นฝูงเลยปลาน้อย ครับผมโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ปลาตัวหนึ่งอยู่ สำหรับการออกมาหาอยากหากินเวลา3 ชั่วโมง น้อยๆครับ แดดร้อนแห้งผมก็จะ ขอเมียบ้านเนี่ยครับบ้านนี้ขออนุญาตเมียบ้าน นี่ครับหมายโอ้ยงามกำลังมาเห็น พุ่นทางพุ่น ห่มหลายๆพุ่น ผม มันบ่มีหม่องจอดรถทางพุ่นผมก็เล่นลงมาทางพี่ คือดวงผมสิได้ปลาตัวนี้บ่จัก ก็ผมเอารถยนต์มา มันมีทางลงมาหม่องป่ามันเขาเจ้านี่เขาเจ้าปลูกมันมันสิมีทาง ที่เขาเจ้าเที่ยวไร่เที่ยวนาเขาเจ้าครับ ผมก็เลยเอารถลงมาแต่ทางขุนทางที่มันเป็น ป่าไผ่เป็นฮ่มไผ่ที่ผมบอกกิน มันบ่มีหม่องจอดรถจอดลาเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับมื้อรุ่น หาสิเอามอเตอร์ไซค์มา สะดวกกว่ากัน มันจังสะดวกกว่ากันเนาะ ก็โอเคครับผมมื้อนี้หมานปลา ใส่ประมาณ 3-4 โลนี่ละคิดว่า แต่พอได้อยากได้กินอยู่ ก็มื้อรุ่นก็จังว่ากันใหม่เนาะจังพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีชัยสุผู้สุคนครับผม ขอ ฝากผลงานไว้ส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปครับผม ก็ สวัสดีครับ หมาย งามๆ กำลังมาเห็นนี่แหละ แต่ก่อนนี่ไปแต่ทางอื่น พุ่นครับ จอดรถไว้พุ่น ทางลงมาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว ขอกลับบ้านก่อนครับผม